พ่อมึงเป็นทอมครูซเหรอนี่ไอ้สัตว์ พ่อมึงเป็นทอมครูซได้ไงวิ่งหนีเก่งจังเลยไอ้สัตว์พ่อมึงเป็นแดโฮเหรอฮะ หัวฮะไอ้สัตว์สวยสวยโอ้ยเหี้ยกูจะเป็นหัวแถวเว้ยเหี้ย อยู่ไหนกันวะเอ้ยนี่ เราเป็นเบคอนเหรอเราเป็นเบคอน แต่ว่าเราเปลี่ยนจากไอ้อวตารนี้ก่อน
I feel like
โอเคเราอัดคลิปอยู่นะฮัลโหล
Make sense.
โอเค เราไม่ได้ทักทายเลยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Squid Game นะครับ หรือว่า Ink Game นั่นเองนะครับนะ เป็นเกมที่ผมมองว่าเป็นน่าจะเป็น Squid Game ที่ดีที่สุดใน Roblox แล้วนั่นเองนะครับนะ ก็คลิปนี้ คือ คลิปนี้นะผมอัดต่อจากการที่ผมอัดGrow a Garden คลิปที่แล้วเลยนั่นเองนะครับนะ โอ้มาละ ชึบ นี่ อันนี้ผมเล่นกับเพื่อนอยู่นะ ก็ อันนี้Grow a Garden เพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนี่ดูจากอันนี้นะครับ ชึบ ก็อัด Grow a Garden เสร็จ เอาจริงยังไม่เสร็จหรอกนะ ก็เลยแต่มาอัดอันนี้ก่อนเพราะว่าเพื่อนจะเล่นอันนี้กัน
Remember ตอนที่มันเปิดให้ออกไปอย่าเพิ่งออกไปนะ ให้ทุกคนออกไปก่อน จะรู้ว่าใครอยู่มั่ง
อันนี้มันมีสุ่มเกมแบบเกมปะ
ไม่ มันไม่สุ่ม มันตามลำดับเลย
ตอนประตูเปิดอย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเออ
Sorry เรารออยู่
ยับ
ใครบอก VR Venom วะ
ทุกคนปรับ auto run ได้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าขี้เกียจกด shift
ตรงไหนวะ
ไปที่ setting อ่ะ แล้วก็ auto run
Let's go.
เอาจริงเราเคยอัดคลิป Squid Game อยู่คลิปหนึ่งตอน 2021 แต่อันนั้นนานมากแล้ว
จำไว้นะทุกคน ตอนก่อนจะเริ่มเก็บ pocket sand ไว้ก่อนเผื่อใครจะผลักเรา
ไม่เคยเล่นเกมเนี้ย
I have played this game before.
อุ๊ย
ตรงนี้อ่ะ red light green light มันเท่หน่อย ถ้า you โดนยิงอ่ะ you
เฮ้ย เกือบละ
you แบกคนได้
damage แล้ว you สามารถแบกคนได้
ใช่
เฮ้ย โอ้ย
หันหน้าได้นะทุกคนถ้าเกิด you กด shift lock อะ
เกือบละกูเกือบละ เฮ้ย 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 นิ่งไว้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไม่อยู่ข้างหน้า
นิ่งไว้
นิ่งไว้
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน เฮ้ย เกือบละกูไอ้เหี้ย
มันพูดอะไรวะเนี่ยไอคนนี้ อ๋อ โอเค
เกือบละเกือบละ เฮ้ย นิ่งไว้ อย่าขยับ นานจังวะไอ้เย็ดแม่ เกือบแล้ว
Where did the fake 456 went?
เฮ้ยได้ละ
Daddy's gonna die.
อ้าวโอ้โหโอ้โห
เข้าไปแล้วอย่าเดินออกไปนะ ไม่งั้น you จะโดนยิง
Wow. Guys. I know.
เฮ้ย ชนะว่ะ
Stick together.
Get too close to the guard ทำไมวะ มันจะยิงเราเหรอ
โอ้
Yeah ใช่
โอ้ย
Come on.
รอบนี้จะอยู่ห่างๆเลย
4, 5, 6 into the guard.
โอ้โห ไอ้นั่น ไอ้นั่นโดน แล้วผลักไอ้นี่ไป
อยู่ห่างๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวโดนผลัก
มึงจะ
พักพักพัก
โดนซะเอง
We should stick together.
Guys, guys.
ฮะ
Yeah.
อาทิตย์แล้วมีคนหนึ่งพยายามฆ่าที
เหรอ คนไหนอะ
ใครอะ
มันชื่อว่า Guess อะ
คนไหนวะ
อ๋ออ๋อ
Describe.
Display name หรือ username
Display.
Display name.
Yes.
อ๋อเนี่ยเจอละ Guess.
นะโมนะโม We stick together, we stick together. โอเค
ที่มันออกแบบ มันใส่หมวกสีดำปะจำอวตารไม่ได้แล้วใช่ใช่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไอที่มันมันใส่แว่นตาสีขาวอะ
Thomas, go.
เฮ้ย เราเข้าได้เหรอ ชึบ
เย่ในเรานั้นไปจับมัน
ใช่
That guy's gonna get jumped.
เรารอพวกนั้นก่อนไหม
รอรอรอ
Hope we don't get the Mona Lisa.
อันนี้คือ โอ้โห
Mona Lisa, then bye y'all.
I'm so getting the Mona Lisa.
Ow.
โมนาลิซามันยากมันแบบมันเป็นไปได้ป่ะที่เราจะทำได้อะชึบ
ที่สุด Mona Lisa
จะแจ็คพอตปะวะอ๋อโอเครูปล่ม
โอเคโอเค
เพื่อนจะได้ตัวอะไรรู้ไหม
อะไร
เราเดี๋ยว share screen ให้พวกคนดู
เอาแย่เราได้ตัวอะไรไม่รู้คนข้าวได้โมนาลิซา
เอา
มันคืออะไรวะ
Sackboy จะได้ Sackboy
อะไรวะฮะได้ไงวะ
คืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือตัวละครจาก
เดี๋ยว
เกม
ชึบต้องอันนี้ก่อนทำให้แตกแม้แต่ นิดเดียว คือตอนนี้ผมปิดหูอยู่นะ เฮ้ย โฟกัสก่อน เชี่ยมันเริ่มเอียงว่ะเหี้ยตายหาแล้ว หมายถึงเมาส์ผมเนี่ยเริ่มเอียง เฮ้ยเหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเย้ได้แล้ว โอเค รอดแล้วกู โอ้ เกือบละ เกือบได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วปังผลักแม่งเลยพี่อันนี้เรากินได้ปะกินได้ปะโอเค เรารอดแล้ว เราได้รูปลม
จะได้ Sackboy
Main character syndrome.
Guess.
เนี่ย กูเจอแล้วเกส นี่นี่นี่เฮ้ยยืนอยู่ตรงเราอะตรงเนี้ย
นี่เหรอโอเคเตรียมตัวตาหน้านะเตรียมตัว
เอาอย่าตาหน้าเต็มตัวเลย
มีเกมอะไรนะ
อยู่แถว toilet ปะอยู่แถว toilet ปะเจอกันแถว toilet
Let's not spoil
toilet ไหนขวาหรือซ้าย
ขวา
โอเค
โอ้ยผัก
ขวาชายสายหญิงมั้ง
โอเค เราอยู่กันเป็นแก๊งนะ
Anymore.
We should stick together.
นี่คืออะไรวะ เฮ้ยใครแม่งผลักวะ
ถ้าเป็นลูกจริงเซอร์เราโดนยิงไปแล้วนะข้อหาไม่ยอมต่อแถวอะ
ชิปล็อกได้ปะ
เรียนตรงไหนวะโอเค
ยังไงอ่ะ
กด control กด control
เออ you damn you gas come here
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่มันขึ้นไปบนที่นอน Get him get him get him
Sorry.
It's okay.
มันอยู่ไหนวะมันเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมึงเจอกูมึงเจอกู เฮ้ย
เราต้อง
น้ำมูไม่สู้หรอ
แข่งกันอะถ้าเราลุมทีเดียวเราจะเจ็บมาก
โอเคโอเคจะเป็นแบบในซีซั่น3ไอ้ที่ผู้เล่นที่มันแบบหนีตายตอนซีซั่น2อะ
Oh no I'm being targeted.
อย่าเพิ่ง spoil โต้ยังไม่เคยดู
โอเคโอเค
จะตายแล้ว
เลือกครึ่งหลอด
อ้าว
เฮ้ยทำไมเพลงแม่งมันจังวะ
ไหนอะ
มานี่มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์
เนี่ย
วิ่งหนีมึงเป็นทอมครูซเลยเหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อเป็นทอมครูซเหรอ พ่อเป็นทอมครูซเหรอนี่ไอ้สัตว์ พ่อเป็นทอมครูซยังไงวิ่งหนีเก่งจังเลยไอ้สัตว์พ่อเป็นแดโฮเหรอฮะ หัวไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ตาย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 ไอ้
ตายยังตายยัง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 
มึงมาเจอกู
จำ
มันหนีไปห้องน้ำหนีไปห้องน้ำ ไป ไปไหนไป
ตายยัง
โอ้เชส
มึงเจอกูนี่ไอ้สัตว์
I got him I got him I got him
อยู่ไหนวะ
Oh
ตายแล้วตายโอเค
Run everyone run.
Guys, kill that guy. Kill that guy.
เฮ้ยมันจะฆ่าสัตว์มึงเจอกูไอ้เหี้ยโดมินัสปอเอ้ยไม่ใช่วอคิดี้ปอ
มา
Come behind me, come behind me.
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะตายเราจะตายเฮ้ยเราจะตาย
เอาตัวระวังเอาตัวระวัง
I
อันนั้นเยอะอยู่อันนั้น
อ๋อโอเคอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปคนเยอะอย่าเข้าไปคนเยอะ
เหลืออีก4 วิเหลืออีก4 วิ3 2 1
ไอ้วิ่งสวยวิ่งสวย
โอเคโอเค
โอ้ my god โอเคโอเค
เล่นทีมนี้ดีกว่า
Did the 4 5 6 die? Oh yeah, the 4 5 6 die.
เกมต่อไปยังไงก็ต้องตาย
นี่เป็นดีเคเหรอวะใครแม่งผลักวะไอ้หำดำ
Being on the same team.
เฮ้ยขอบคุณที่ผลัก
ไม่ช่วยเลยเลย
ไปเข้าไปเลยชูทากาโบ what ทากาโบ เราอยู่ทีมเดียวกัน เราอยู่ทีมเดียวกันกันหมดเลยนี่ปะใช่ปะ
พวกเราถูกแบ่ง
อ๋ออ๋อ
ในกลุ่มเรามีเอเชียเราแทนออโต้ในกลุ่ม ด้านข้างมีนโม ที
หรือว่า
อ๋อ wait มัน random อยู่ดี
ไงเนี่ย
มัน random อยู่ดี
Wait, I'm
โอเค
เอาเฮ้ยเรียบร้อย
Wait, who's on the other team?
มัน
นโมเอเชียแล้วก็ที อ่ะแล้วใครอยู่
Guys, why is Guess is still here?
He's a
Nugget, on the other side.
Revive.
Who's on the other side?
ตอนนี้โอ้โหสกอร์ไม่ห่างชั้นกันมาก เดี๋ยวมันคุยเรื่อง Grow a Garden ใน Squid Game เลยนะ ใครชนะ
ไม่เยอะขนาดเลยเหรอ
Win the game
อยู่แพ้ปะ
My friend จะแพ้
เฮ้ย ต่อไปตาเราอ่ะ
Oh, let's go.
The fuck?
เฮ้ย อยู่หน้าแถวด้วย ชึบ
It's like
เฮ้ยเฮีย
I always have
ไอ้เวนตะไล
เสียงโคตรหวาน
โอเค สวย สวย สวยสวยเอ้ยเฮียสวย ปัง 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 Never miss never miss ไอ้เฮีย
โอ้โอ้พลาดกันหลายคนด้วย
ชอบพลาดพร้อมกันเลยของมัน
ไม่รู้อะเฮ้ยจะต่อยแต่นี้ไอ้เหี้ยไปละมึงเจอกูแน่ไอสัตว์กูเป็นหัวแถวเว้ย กูจะเป็นหัวแถวเว้ยเฮียนี่เป็นหัวแถว
Yes, we won. Auto, yeah.
เออแล้ว just ตายป่ะ just ตายป่ะ
Guess ตอนนี้น่าจะตายแล้ว
มันด่า idiot ตอนนี้มีใครรอดบ้างวะ น้ำโมรอดปะ
Can also me and you.
Okay.
ตอนนี้น้ำโมไม่รอดใช่ปะ
There's still four of us. We can team up and mingle.
ใช่
ระวังตรงเกมต่อไปนะออโต้
Namo, what the fuck? How did we lose?
Hello.
Yeah.
เออเราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะ
ฮะเล่นอีกเหรอ
อ่ะเหรอ
Yep. One final round ถ้ามีใครจะ ตาย
One more game, one more game.
How the fuck did we lose?
One more game.
I have no idea.
Gas bitch เฮีย
เยอะขนาด
น่าลุ้นว่ะ
Enough of us.
เฮ้ย กูเป็นคนแรกเลยปะเนี่ย
Wait, no, we went in. Wait, no.
ไม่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 
ไม่อ๋อ มันเป็นแค่cutscene
My boss.
อ่าบอสเข้าเกมไหม
ใครคนแรกวะ
ทุกคนนะขอไปก่อนนะ เจอกัน
ได้ได้ได้
บาย
เออทีเมื่อกี้ sugar apple on stock
Survivors.
ฮะ
Only
เมื่อกี้ sugar apple on stock แต่อ๋อโอ้โห
อ๋อเหรอ
แงใช่เราเพิ่งซื้อไป
เฮ้ยใครสักคนกระโดดได้ไหม
Oh, I'm not jumping.
กูกระโดดเองอุ้ยโอ้ยฮึบโอ้ยยังอยู่ เฮ้ยเจ็ดแม่
เดี๋ยวคุณตัวสูงคุณมาจากไหนฮ่าบีเด็กหรอก I am taller เออนี่สเต็ปอะครับ What the
โอ้เป็นทำคู่เหรอ ไอ้สัตว์ ปอมไม่ทำกูนี่
ไอ้นี่มันตีเก่งจริงๆนะ
ไอ้ตัวโอ้ยเหี้ย เล่นเกมนี้มาก่อนเฮ้ย เกือบละกูไอ้เหี้ย
โอเค เพื่อนไอสัตว์
เย้
Easy.
ได้แล้ว
Easy.
โอเคมัน easy นะ เอาจริงๆนะ easy
Respawn ฟรีไหนวะ Time to re อ๋อ time left to revive อ้าวแต่เรา time เวลาที่จะ revive มันหมดแล้วอะ
It's 30
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อ